เดี๋ยวนะ พูดมาซะนานแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา what คือขออภัยด้วย คือผมลืมอัดปะโท คือผมอ่ะผมคือคือผมโดน creeper ระเบิดตายไปเนี่ย ดูดู death bar ได้เลย โอ้ my god ผมลืมอัด อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมพูดจริงนะ โอ้ my god แต่ก็ดีอย่างเพราะว่าเพราะเรามามากลับมาถึงตรงนี้แล้ว แต่เราจะเสียของไปหมดเลยนี่ดิ ไม่เป็นไร โอ้โธ่เสียดายอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งโดน creeper ระเบิดไปเนี่ย ของพวกนั้นมันก็เนาะ เอ่อ ผมเสียเบอร์ คือผมเสียเบอร์รี่ไปแล้วผมไม่แล้วผมจะไม่ตามหามันหรอก เพราะมันแบบ คงหายไปแล้วเพราะผมเดินไปสักไกลเลย ปะโถเอ้ย อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้จงใจอะไรเลยนะ โอ้ย ยุงบ้านี่ มนุษย์มนุษย์น่ะมีศัตรูมีศัตรูแล้ว นอกจากนอกจาก เอ่อ นอกจากศัตรูหัวใจนะ แต่แต่แต่ก็มีศัตรูนำธรรมชาติอยู่แล้ว นั่นก็คือยุง โอเค ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ผมอาจจะทำคลิปแยกก็ได้ แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนนี้ทำคลิปอันนี้ไปก่อน เอ้ยโธ่เอ้ย ลืมอัดปะโธ่ อ่าฮะ ปะโถเอ้ยปะโถปะถัง เมื่อกี้เสียงซอมบี้สินะ นายอยู่ไหน กระต่าย เออกระต่ายตัวทำเซิร์ฟตัวทำตัวทำแหลกดีๆนี่เอง โอเค ของฟรี โอ้ เจอเต็มเลยแอะ ไม่ใช้ก็ได้อะ เอ็กซ์ สาม ดี อู้ แซลมอน โอ้โห ชอบใต้ทะเลจริงๆอะ ใต้ทะเลน้ำใสๆแฮะ เป็นความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดูแล้วดูแล้วสะอาดตา อ้อ สักมันต้องมีสักวันที่ที่ผมที่ผมต้องไปดำน้ำให้ดำน้ำทะเลให้ได้ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ ว้าว เอ้ยทำไมไบโอมมันหลากหลายจังเลยเนี่ย อ่า จะเป็นซีดดีไหมนะ อ่า อันนี้คือ อันนี้คือซีดของผมนะฮะ ก็ไปตามนี้เลยแล้วกัน แต่แต่ขอร้องอย่ามา spoil ผมก็แล้วกัน อย่ามา spoil ว่าว่าว่าเอซิตี้อยู่ไหนอะไรยังไงก็ตามเหอะ แต่แต่ยกเว้นผมขอจริงๆแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย มันจะเป็นไบโอมติดต่อกันอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย โอเค เดี๋ยวนะ อัดหรือยัง โอเค คลิปห้านาที คลิปห้านาทีคง คง คงอันนี้ไป คงน่าเกลียดเกินไปสินะ อ่าฮะ บ้านอย่างเดียวคงไม่พอ คงไม่พอกับคลิปนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเริ่มยุคฟาร์มเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะเริ่มยุคฟาร์ม แต่ว่าเรายังไม่มีเหล็กนี่หว่า เออ โอ้ my god ไปขุดเหล็กแป๊บนึง อ่าฮะ มาด้านล่าง เอาละครับ เข้าสู่ช่วงน่าเบื่อ น่าเบื่อของการขุดเหมือง Minecraft แล้วฮะ เพื่อความตื่นเต้นผมจะขุดดิ่งเลยละกัน เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งนะฮะ จุบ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 โอเค มา อ่าฮะเก้าอันเนี่ยนะ ไม่พอไม่พอไม่พอไม่ไหวไม่พอ โอเค ปาก sapling นายจะเป็นได้แค่นายเป็นได้แค่เชื้อเพลิงครับ นายเป็นได้แค่เชื้อเพลิง ชั่วคราว นี่เนี่ย โอเค มา นี่วายอะไรอะวายห้าสิบห้าโอ้โห สวยละ มีเสียงซอมบี้เข้าหูเต็มๆเลย ไม่แน่ไปด้านล่างไปไปจ้าเอกับซอมบี้เลยก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค อืม เราจะทำอะไรนะอ๋อใช่ เดี๋ยวนะ มีคนทักมาแฮะ อันนี้ ขอแป๊บหนึ่งนะฮะ มีคนทักมา โอเค มา มาต่อกันเลย อ่า ขุด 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 แล้วก็ ขุดลงไปอีก ลึกมากเลย ต้องการไฟด่วนๆ เอ๊ะ ทำไมมุม มุมนี้มันคุ้นๆ อารมณ์เหมือนหนังผียังไงไม่รู้ที่ผีจะโผล่มาด้านล่างแล้วก็มางับคุณด้านบน เอ๊ะ มันเป็นผีสักเรื่องนี่แหละ มันคุ้นๆในหัวอยู่ โอเค ถ้าคลิปน่าเบื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้า ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ ถ้าคุณไม่ชอบช่องนี้ก็ ก็เนาะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าผมเศร้าไม่เป็นนะ แต่ผมไม่ แต่ผมไม่อยากเศร้าอีกแล้ว ผม ช่วงนี้ผมเจออะไรมาเยอะเลย เอ่อ อ่าฮะ ตัดไม้ ตัดไม้ช่วงนี้ไม่ปลอดภัยซะเลย ก็ มีไอเดีย ทำไมไอเดียผมมันเกิดอีกแล้ว เบอร์รี่คือกำแพงชั้นดี ที่มีทั้ง damage และเป็นทั้งอาหาร และทั้ง slow ได้ด้วย อารมณ์อะไม่ต่างอะไรกับผู้ตระกูล ผู้ตระกูลขวาน slow ในเกมเลย เอ๊ะ คุณคุณเอาตระกูลขวาน slow ในเกมอะ อ่าฮะ นกทำรังแต่พอตัว อืม ไม่ไม่รู้ไม่รู้มีใครทำหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแต่นี่มันเป็นแต่นี่ผมผมคิดเพิ่งคิดได้คือนี่มันทำได้ เบอร์รี่อ่าฮะ โอ้โหแล้วเริ่มด้านนอกเริ่มมืดแล้ว อีกแล้วเหรอ อ่า หมายเหตุถ้าเกิดถ้าเกิดผมตายคลิปนี้คือจบนะฮะ แต่แต่ขอร้องอย่าไปเลื่อนไปดูตอนจบของคลิปละกัน ผมอุตส่าห์นั่งทำเลยนะผมอุตส่าห์ตื่นมาตีสี่เพื่อมานั่งทำเลย ตัด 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 แล้วก็ตัด แล้วก็ ตัด โอเค ในชีวิตจริงอย่าไปตัดไม้นะฮะ เพราะว่า ว่า Minecraft เพราะว่า Minecraft ก็คือเกมครับผม คือจะตัดไม้ในเกมมันก็ไม่ผิดหรอก แล้วไม่ไม่บาปไม่อะไรด้วย ตัดไม้ในชีวิตจริงคุณไปฆ่าชีวิตของเขา ไปฆ่าชีวิตของเขาเพื่อเงินทอง เพื่อเงินทองเล็กๆน้อยๆ เพื่อ เพื่ออะไรครับ ผมถามหน่อย คนไปตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย ทำไปเพื่ออะไร ประมาณนี้นะฮะ โอ้โอเอา เอา เอา เอาขวานเอาพี่แอ็กมา แต่ว่า แต่ว่าถ้าลงเหมือนตอน ถ้าลงเหมือนตอนนี้คลิปก็คงน่าเบื่อแฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ก็โอเคนะฮะ ผมก็ อันนี้ อันนี้เป็นเทปพิเศษละกัน เป็นเทปพิเศษที่มาอัดเพื่อ เพื่อช่อง เพื่อช่องช่องหนึ่งนะฮะ ช่องช่องนั้นก็เป็นเทพ เป็นเทพ อาร์ วี คนหนึ่ง ซึ่งผมไปก่อนแล้วฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าๆ บ๊ายบาย อัด